รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Did you know ยาดมสมุนไพรคืออะไร ยาดมสมุนไพรก็ชื่อก็บ่งบอกแล้วนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นยาดมที่มีส่วนประกอบของสมุนไพรต่างๆนะคะวัตถุประสงค์ในการใช้ยาดมสมุนไพรตัวนี้ก็คือช่วยในเรื่องของแก้ลมวิงเวียนคลื่นเหียนนะคะหรือว่าปวดศีรษะเป็นหวัดอะไรพวกนี้สมุนไพรที่อยู่ในกลุ่มของเครื่องเทศหรือว่าเอ่อยาบางอย่างเนี่ยก็จะช่วยบำบัดอาการได้ วันนี้คุณผู้ชมจะได้เรียนรู้เรื่องการทำยาดมสมุนไพรแบบง่ายๆนะคะแต่ใช้ได้ผลจริงกับ Did you know เดี๋ยวตามครูมาเลยนะคะมาดูวัตถุดิบก่อนว่ามีอะไรบ้าง ค่ะวัตถุดิบในการทำยาดมสมุนไพรตัวนี้นะคะอันแรกเลยก็คือตัวนี้ค่ะรกจันนะคะหรือบางคนก็เรียกรกจันเทศอันนี้จะมีสรรพคุณในเรื่องของการขับลมบรรเทาอาการจุกเสียดด้วยนะคะตัวนี้คือกระวานจะมีฤทธิ์เผ็ดร้อนช่วยในเรื่องของการขับลมระบายลมอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะโกฐหัวบัวมีฤทธิ์เป็นยานะคะช่วยในเรื่องท้องแน่นท้องเฟ้อแก้ลมวิงเวียนปวดศีรษะตัวโกฐหัวบัวเนี่ยเขาจะมีน้ำมันหอมอยู่มากอันนี้คือโป๊ยกั๊กนะคะหรือจันแปดกลีบช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการหวัดนะคะแล้วก็มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรคนะคะอันนี้ผิวมะกรูดค่ะนี่ก็มีน้ำมันหอมมากนะคะทำให้เรารู้สึกสดชื่นสบายโล่งจมูกนะคะตัวสุดท้ายคือนี่เลยค่ะกานพลูจะมีฤทธิ์ในเรื่องของการช่วยฆ่าเชื้อในช่องปากหรือฆ่าเชื้อในทางเดินหายใจนะคะมีฤทธิ์เผ็ดร้อนนอกจากนั้นก็ยังมี พิมเสนทำให้เรารู้สึกสดชื่นผ่อนคลายช่วยกระตุ้นให้เรามีความกระฉับกระเฉงมากขึ้นเมนทอลนะคะเมนทอลนี่จะช่วยให้เย็นสดชื่นแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีน้ำมันหอมซึ่งในที่นี้เราจะเน้นการใช้ Essential Oil Essential Oil ก็คือน้ำมันที่กลั่นออกมาจากตัวพืชหรือสมุนไพรนั้นๆซึ่งจะมีผลในการบำบัดรักษาได้จริง Essential Oil ต่างจากน้ำมันหอมสังเคราะห์เพราะว่าน้ำมันหอมสังเคราะห์ก็คือเป็นการสังเคราะห์ทางเคมีแต่ Essential Oil นี้จะเป็นตัวน้ำมันที่สกัดจากพืชธรรมชาตินั้นๆจริงๆเดี๋ยวเราจะมาผสมยาดมสมุนไพรคุณผู้ชมเตรียมตัวให้พร้อมค่ะมาทำยาดมกัน จากที่ครูได้ อธิบายเรื่องวัตถุดิบไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะต้องนำวัตถุดิบเนี่ยมาตำก่อนอันแรกเนี่ยรกจันเทศเราก็จะต้องนำมาตำนะคะให้แหลกๆพอประมาณนี้ไม่ต้องถึงกับละเอียดมากนะคะการที่เราจะต้องนำมาตำเนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นนะให้สมุนไพรนั้นเนี่ยเขาขับเอาน้ำมันออกมานะคะอ่ามันจะมีความหอมมากกว่าที่เราจะไม่ตำนะคะอันนี้คือกระวานค่ะคุณผู้ชมลูกกระวานแบบนี้นะคะลูกกระวานเราก็นำมาตำตัวนี้โกฐหัวบัวนะคะไม่ต้องตำอันนี้คือตัว โป๊ยกั๊กหรือจันแปดกลีบนะคะเราก็ต้องนำมาตำถ้าคุณผู้ชมได้กลิ่นเหมือนครูเนี่ยเราจะรู้เลยว่าพอตำแล้วเนี่ยมันจะยิ่งมีความหอมมากขึ้นนะคะเพราะว่าน้ำมันในตัวของสมุนไพรเนี่ยเขาจะส่งกลิ่นออกมามากขึ้นนะคะผิวมะกรูดเราก็ทำเป็นชิ้นฝอยๆหยาบๆเล็กๆแบบนี้สำหรับกานพลูเนี่ยเราไม่ต้องตำนะคะเริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องละลายพิมเสนกับเมนทอนก่อนเราก็จะนำพิมเสนใส่ลงไปสังเกตนะคะคุณผู้ชมยาดมสมุนไพรตำรับนี้ของครูเนี่ยครูจะไม่ใช้การบูรนะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยแพ้การบูรนั้นเราก็เลยเลี่ยงไม่ใช้การบูรมาใช้พิมเสนแทนนะคะพิมเสนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหกสิบกรัมแล้วก็เมนทอนเมนทอนเนี่ยจะใช้หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมสองอย่างใส่ลงไปในนี้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วเราก็ใช้ ใช้สากค่อยๆบี้นะคะถ้าคุณผู้ชมจะใช้โกร่งในการบดผสมเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องกดกดแบบนี้นะคะกดแล้วบดทั้งสองอย่างเนี่ยพอเมื่อเขาผสมกันเนี่ยเขาจะค่อยๆละลายเป็นน้ำบดแบบนี้บดไปเรื่อยๆนะคะจนเขาละลาย เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราคนไปสักพักหนึ่งนะคะก็คุณผู้ชมอาจจะถามว่าพักหนึ่งนี่แค่ไหนก็ประมาณสักครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ นะคะคนจนได้ละลายกลายเป็นน้ำแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราพักไว้นะคะเราพักไว้ ต่อไปเราก็จะนำเครื่องสมุนไพรทั้งหลายเนี่ยมาผสมลงไปในอ่างผสมเลยนะคะสำหรับยาดมสมุนไพรที่ครูทำให้ดูในวันนี้คุณผู้ชมสามารถนำไปกรอกได้ประมาณ ยี่สิบ กระปุกเล็กๆนะคะ ยี่สิบ กระปุกเล็กๆเลย อันแรกเนี่ยเราจะใส่รกจันทร์ลงไปก่อนนะคะ ต่อไปก็จะตามด้วยกระวาน พอเราใส่ลงไปแล้วเราคลุกเคล้าเขาก่อนนะคะ คลุกให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราจะใส่ตัวนี้ค่ะ โกฐหัวบัว คุณผู้ชมอาจจะถามครูในใจว่า เอ๊ะ โกฐหัวบัวเนี่ย ถ้าเราจะหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กกว่านี้ได้ไหม ก็ได้ค่ะ ตามที่คุณผู้ชมชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยตัวนี้โป๊ยกั๊กค่ะ คือพอเราใส่สมุนไพรไปทุกครั้งเนี่ยนะคะ พอเราใส่ไปอย่างหนึ่งเราก็คลุกเคล้าคนให้เขาเข้ากันสักทีหนึ่งนะคะ เราจะไม่ใส่ชนิดที่แบบเอาทุกอย่างใส่ใส่ใส่ลงไปแล้วมากวนทีหลัง เราจะไม่ใช้แบบนี้ ถามว่าทำไมอ่ะทำไมต้องใส่ทีกวนที เพราะเป็นการช่วยกระตุ้นสมุนไพรแต่ละชนิดเนี่ยให้มันส่งกลิ่นออกมาผสมผสานกันเร็วขึ้น เสร็จแล้วเราใส่นี่ค่ะ ผิวมะกรูด หยาบลงไปค่ะ นิดนึง สุดท้ายค่ะ กานพลู ลงไปนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้ตัวเนื้อยาดมแล้วจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ต่อไปอันดับต่อไปเราก็จะใช้พิมเสนเมนทอลที่เราละลายจนเป็นน้ำไว้แล้วเนี่ยเทลงไปนะคะ เราค่อยๆใช้ช้อนตักผสมลงไปนะคะ เราจะไม่เทพรวดพลาดลงไปแบบนี้ เพราะว่าการเทพรวดพลาดลงไปเนี่ยบางทีมันอาจจะเยอะเกินไป มันก็จะทำให้สมุนไพรนั้นแฉะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าใส่มากเกินไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเออมันเย็นขึ้นสมองเกินไปนะคะ ทุกอย่างจะต้องอยู่ในความพอดีนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปแบบนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้พอใส่ลงไปแล้วเนี่ย คุณผู้ชมก็จะต้องคลุกเขาด้วยนะคะ จะเห็นว่าเนื้อยาดมสมุนไพรนั้นมีความชื้นแฉะพอประมาณ ให้ดูเนื้อสมุนไพร มันจะมีความชื้นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม เราก็จะได้กลิ่นหอมของสมุนไพรนะคะ เสร็จแล้วเราจะมีการแต่งกลิ่นด้วยน้ำมันหอมระเหย หรือ Essential Oil เริ่มแรกเราจะใส่น้ำมันกระวานนะคะ เราจะใส่น้ำมันกระวานเข้าไปประมาณ ห้า หยดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วเราคนค่ะ เราใส่น้ำมันหอมระเหยลงไปแต่ละครั้งเนี่ยกลิ่นของสมุนไพรเนี่ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆปรับไปตามกลิ่นของน้ำมันนั้นและสุดท้ายเนี่ยมันก็จะกลมกลืนกันด้วยตัวของมันเองนะคะเราตามด้วยโรสแมรี่นะคะโรสแมรี่สักสามหยดก็พอนะคะหนึ่ง สอง สาม โรสแมรี่พวกนี้มันจะกระตุ้นให้ร่างกายเรามีความรู้สึกตื่นตัวนะคะให้ระบบประสาทตื่นตัวขออนุญาตนิดนึง อืมหอมชื่นใจเลยค่ะคุณผู้ชมเสร็จแล้วเราจะตามด้วย น้ำมันอบเชยนะคะห้าหยด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อด้วยนี่ค่ะน้ำมันโป๊ยกั๊กค่ะ น้ำมันโป๊ยกั๊กสักเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาคลุกให้เข้ากัน ปิดท้ายค่ะ ด้วยน้ำมันมะกรูดสกัดจากผิวมะกรูดใส่ไปเลยค่ะสิบหยด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ ยาดมกลิ่นหอมมากค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าพอเราทำยาดมนี่เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราจะต้องหมักแล้วก็บ่มเขาไว้สักประมาณหนึ่งเดือนเราจะได้กลิ่นของยาดมสมุนไพรที่หอมนุ่มและละมุนมากขึ้นเลยทีเดียวหลายๆคนบอกว่าใจร้อนทำเสร็จอยากใช้เลยได้ไหมมันได้ค่ะแต่ว่ากลิ่นของสมุนไพรเนี่ยมันจะยังไม่กลมกลืนกันมากนักแต่ถ้ายาดมนี้ผ่านการหมักบ่มครบตามกำหนดแล้วกลิ่นมันจะละมุนกลืนกันเวลาดมสูดดมเข้าไปเนี่ยมันจะไม่บาดจมูกมันจะนุ่มแล้วมันจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าแล้วบ่มยังไงคะก็ใส่ชามผสมนี่ไว้แล้วก็หาไอ้ตัวแผ่นแรปมานะคะแรปเอาไว้ให้มิดเลยนะคะแล้วก็เอาไปตั้งไว้ในห้องหรือในพื้นที่ที่ไม่ถูกแดดแล้วก็หมักบ่มเอาไว้แล้วเราดูความเปลี่ยนแปลงของเขาทุกวันนะคะแล้วเราก็จะได้กลิ่นหอมอันชื่นใจของยาดมสมุนไพร อันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะในการทำยาดมแถมให้อีกนิดนึงค่ะครูจะสอนคุณผู้ชมในเรื่องของการมัดยาดมเราก็เตรียมผ้าขาวบางหรือเป็นผ้าโปร่งที่มีลักษณะของ เอ่อบางๆแบบเนี้ยให้มันมีรูรูนิดๆเพื่อที่จะให้กลิ่นของเขาเนี่ยซึมออกมาได้นะคะเราก็ตักสมุนไพรเนี่ยในนี้ ตักใส่เข้าไป แบบนี้นะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้วเราก็ง่ายๆเลยค่ะ จับเขาชนกันอย่างนี้ ชนกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆหมุน หมุนเขาแบบเนี้ยนะคะ หมุนแบบเนี้ย เราก็จะได้มาละหนึ่งลูก <laughs> นะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ด้ายอะค่ะ มัดเป็นเงื่อนธรรมดาเพื่อที่จะให้แน่นแล้วก็ให้เขาอยู่เท่านั้นเอง ตัวหางเนี่ยเราก็ม้วนซะให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ขวด นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ เขาก็จะอยู่สวยๆอยู่ในขวดนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ปิดฝา แบบนี้ก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะ การทำไม่ยากเลย คุณผู้ชมสามารถที่จะทำยาดมสมุนไพรนี้ด้วยตัวเอง แล้วก็เอาไว้ใช้หรือนำไปเป็นของฝากของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่หรือคนสนิทก็สามารถทำได้ เป็นการประหยัดด้วยนะคะ ทำเองใช้เอง ปลื้มใจนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม มีคุณค่าแค่ไหนคะ สมุนไพรไทยของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิปัญญาของคนไทย เราละเลยไม่ได้นะคะคุณผู้ชม เราสามารถที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง ครอบครัว หรือแม้กระทั่งสังคมไทยของเรา และเป็นการช่วยอนุรักษ์งานภูมิปัญญาเอาไว้ไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลาด้วยค่ะ อันนี้คือนี่เลยค่ะ ตัว <coughs> ขออภัยคัดนิดนึง ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
โยกครับ เดี๋ยวตัว ห้า
เหมือนกับเป็นการสะกิดเขาค่ะว่าอ่ะเตรียมตัวทำงานนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เอาไว้ใช้ เอ่อ นิดนึงค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาผสมยาดมกันห้าสี่สามสอง
เดี๋ยวเราจะมาผสมยาดมกันนะคะ คุณผู้ชมเตรียมตัวให้พร้อม